นี่นะครับก็จะเห็นมดนะครับ กำลังเดินขบวนกันเลยครับก็ไม่รู้เขาจะเดินไปไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการกำจัดมดนะครับโดยที่เราไม่ใช้สารเคมีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมจะใช้อะไรนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมากำจัดมด นะครับ ก็เป็นมดแดงนะครับตัวเล็กๆนะครับที่ ชอบเข้ามากินอาหารในบ้านเรือนเรานะครับ วันนี้เรามากำจัด มดแดงนะครับโดยเราจะใช้นี่ครับ เป็นยางมะละกอนะครับ แล้วก็จะกรีดเลยนะครับเพื่อที่จะเอายางเขา ไปกำจัด มดแดงตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับใช้ยางมะละกอนะครับไม่ต้องไปเยอะนะครับ นะครับเราก็ใช้ ยางมะละกอประมาณนี้ครับเป็น ก้นของฟอกกี้เรานะครับ แล้วก็นำไปผสมน้ำเปล่านะครับ นี่ครับเรานำไปผสมน้ำเปล่านะครับแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะครับก็น้ำก็ประมาณ3 ml นะครับ นี่ครับเขย่าแล้วก็น้ำจะสังเกตว่านะครับของเราก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปกำจัดมดกันเลยนะครับ นี่ครับมดนะครับเรามากำจัดกันเลยนะครับ ข้างบนนะครับสูงนะครับ นี่ครับเมื่อเขาโดนนะครับ ยางมะละกอนะครับผสมกับน้ำฉีดนะครับตอนนี้เขาก็แน่นิ่งไปแล้วครับ นี่ครับตอนนี้มดที่เดินเป็นสายก่อนหน้านี้นะครับก็แน่นิ่งไปหมดแล้วนะครับ ก็เป็นการกำจัดมดโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ นี่ครับก็ตายหมดแล้วนะครับ ครับของบางสิ่งบางอย่างครับ เรา ก็อาจจะไม่รู้นะครับ ว่าเขามี ประโยชน์ทางไหนบ้างนะครับ ยางมะละกอก็ มีประโยชน์นะครับในการ ทำให้เนื้อเรานะครับเปื่อยนะครับ แล้วก็นำมากำจัดมดได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ